พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ อี พี สาม เรื่องความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร สาระการเรียนรู้ผลคูณของจำนวนสองจำนวนใดๆ เมื่อหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งในสองจำนวนนั้น จะได้ผลหารเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งเสมอ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง บอกความหมายความสัมพันธ์ของการคูณและการหารได้ สอง เขียนแสดงความสัมพันธ์ของการคูณและการหารได้ สาม รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย เด็กๆเตรียมแบบบันทึกคำตอบ กิจกรรมคิดเลขเร็ว วันนี้มาคิดเลขเร็วชุดที่ ยี่สิบสี่ กันนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาผลลบกันเลยนะคะ
ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้อที่เก้า ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ
เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องและบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า สี่สิบหก เรื่องความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร จากภาพนะคะ ในถุงมีส้มจำนวน ห้า ผลด้วยกัน มีส้มทั้งหมด สาม ถุงด้วยกันนะคะ เป็นการบวกจำนวนเดียวกันหลายๆครั้ง เด็กๆสามารถเขียนในรูปการคูณได้ดังนี้ สามคูณห้า เท่ากับ สิบห้า และจำนวนส้มนะคะ ทั้งหมด สิบห้า ผล เมื่อนำมาจัดนะคะ แบ่งกลุ่มกลุ่มละ ห้า ผลเท่าๆกัน ก็จะได้ทั้งหมด สาม กลุ่ม ดังนั้นเขียนในรูปการหารนะคะ ได้ดังนี้ สิบห้า หาร สาม เท่ากับ ห้า จากตัวอย่างข้างต้น เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและการหารที่มีความสัมพันธ์กันได้ดังนี้ สามคูณห้า เท่ากับ สิบห้า สิบห้า หาร สาม เท่ากับ ห้า สิบห้า หาร ห้า เท่ากับ สาม เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ จากโจทย์นะคะ แปดคูณสาม เท่ากับ สิบสี่ มาเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและการหารที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ โดยนำผลคูณหารตัวตั้งเท่ากับ ตัวคูณ ผลคูณหารตัวคูณเท่ากับตัวตั้งได้ดังนี้นะคะ ยี่สิบสี่หารแปดเท่ากับสาม ยี่สิบสี่หารสามเท่ากับแปด เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ จากโจทย์ หกคูณสาม เท่ากับ สิบแปด เด็กๆมาเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและการหารที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ โดยนำผลคูณหารตัวตั้งเท่ากับตัวคูณ ผลคูณหารตัวคูณเท่ากับตัวตั้งได้ดังนี้ สิบแปดหารหกเท่ากับสาม สิบแปดหารสามเท่ากับหก เมื่อเด็กๆนะคะทำกิจกรรมฝึกทักษะหน้า สี่สิบเก้า ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ หก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ่ายภาระงานส่งให้คุณครูในห้องเรียนออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ